เพราะว่า
ไม่ได้แล้ว
เราไม่ได้ฉีดแก้ไข
<laughs> ค่ะ
ในปัญหาที่มันเยอะๆ บางทีเรามา touch แตะในบางส่วนให้เราดูดีขึ้น
อืมบางส่วน ค่ะ
ประมาณนั้นหรือให้เราไปช้าลง
อือฮึ
ย้อนกลับมาที่ Prime Lift
ฮะ
ค่ะ
เข็มเนี่ยเบอร์เล็กกว่าเข็มที่เราใช้ฉีดโบท็อกซ์อีกโบท็อกซ์
อ๋อเล็กลงไปอีก
30 เข็มนี่เบอร์ 32 เพราะฉะนั้นแปลว่าเวลาคุณมาจิ้มเข้าไปไม่มีเลือดไหล
อือฮึ
ฮะ
นะคะมันข้อดีของการใช้ microneedle ก็คือสามารถที่จะ ส่งผ่านคลื่นวิทยุไปได้ตรงจุด
ค่ะ
อันนี้คือ key เลย สมัยก่อนเวลาเรายิงคลื่นวิทยุคุณมาจะเห็นว่าเรายิงผ่านผิวข้างนอก ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นการที่คลื่นลงไปเท่าไหร่ไม่สามารถคาดเดาได้ขึ้นกับความหนา
อืม
ขึ้นกับพลังงาน
อืม
ขึ้นกับฝีมือหมอ
ค่ะ
ขึ้นกับลงไปทีแค่ไหนเพราะฉะนั้นคาดเดาไม่ได้ บางคนตอบสนองน้อย บางคนตอบสนองเยอะ
อือฮึ
และความลึกก็ลงไปแค่หนังชั้นหนังแท้ส่วนบน
ค่ะ
หมอชี้ให้ดูนิดนึง หนังแท้ตรงนี้ค่ะมีความหนา ตรงนี้หนังแท้ส่วนบน ตรงนี้หนังแท้ส่วนล่าง
อือฮึ
พวกคอลลาเจน elastic fiber หรือแม้แต่การสร้าง hyaluronic acid เนี่ยส่วนใหญ่อยู่ในชั้นหนังแท้ส่วนล่าง
อื
แต่เครื่องมือในปัจจุบันเนี่ย
ม
ร้อยทั้งร้อยกระตุ้นได้แค่หนังแท้ส่วนบน
ค่ะ
เท่านั้น
เท่านั้น เพราะฉะนั้นก็จะกระตุ้นได้แค่เส้นใยคอลลาเจน
อืม
ค่ะ
ให้หดตัวแล้วสร้างมากขึ้น
อือฮะ
แต่ไม่สามารถกระตุ้นการสร้างกรดไฮยาลูโรนิก
ฮะ
acid ได้ซึ่งอันนี้หมอว่าเป็นข้อดีของเครื่องมือนี้อย่างมาก
อืม ฮะ
ค่ะ
ซึ่งไม่มีเครื่องมือไหน
ค่ะ
ตอนนี้ที่ทำได้
อ
อื
นะคะ
ม
ม
แล้วดีอย่างไร คุณมาค่ะ
ค่ะ
เวลาเครื่องลงไปนะคะ เข็มจะลงไปผ่านผิว นะคะ ลงไปที่ผิวซึ่งแม่นยำมาก
ฮะ
หมอบอกแม่นยำก็คือลงไปที่ชั้นหนังแท้ส่วนล่าง
ค่ะ
นะคะ อุณหภูมิก็จะประมาณ 70 องศา ซึ่งทางการแพทย์ศึกษามาแล้วว่าอุณหภูมิขนาดนี้70 องศา 4 วินาทีเนี่ยกระตุ้นคอลลาเจนได้ดีที่สุด นะคะ เพราะฉะนั้นนี่คือข้อดีของเครื่อง
อืม ค่ะ
แล้วเครื่องปัจจุบันมันก็ฉลาดฉลาดคุณม้า มันพัฒนามาให้มีการ ปลอดภัย มีความปลอดภัยในแง่ของการรักษา และในเรื่องของผลของการรักษาก็คือ ถ้าอุณหภูมิที่เราปล่อยไปไม่ถึง 70 หรือเกิน
ค่ะ
70 เครื่องจะตัด
อื
อ๋
เครื่องจะตัด
ม
อ
safety
อ
ค่ะอ๋ออันนี้ไม่อันตรา
นะคะ
า
ยเนาะค่ะ
ไม่อันตรายเลยไม่อันตรายเลยหมอบอกว่า
อือฮึ
เทคโนโลยีปัจจุบันเนี่ยดีมากๆนะคะ
ค่ะ
แล้วก็พัฒนาอยู่ตลอดให้ตอบโจทย์
อือฮึ อืม
อืม
ให้ตอบโจทย์
หน้าตาเครื่องเป็นไงครับหมอคะ
หน้าตาเครื่อง เดี๋ยวหมอเอาคุณมาให้ดูหัวเขาก่อน
ฮะ
คราวนี้หัวเนี่ยคือ
ค่ะ
single use คือของใครของ
ทีเดียว
อ๋อ
เขา
เลยจบ
ค่ะ
ของใครของเขาสะอาด sterile นะคะ
ค่ะ
ใช้เสร็จทิ้ง หัวก็จะหน้าตาแบบนี้นะคะ อันนี้คือ handpiece ของมันนะคะ
ฮะ
อือฮึ
วิธีการเราก็จะใส่ ข้างในนี้ก็จะเป็นเข็มค่ะคุณม้า
ค่ะ
นะคะอันนี้เป็นเข็ม
อืมเห็นแล้ว
เวลาเรากดปุ๊บ
อ๋ออันเล็กๆอือฮึ
เข็มก็จะออกมาทางนี้
อืมอืม
นะคะเข็มก็จะออกมาทางนี้ เพราะฉะนั้นตรงนี้คือเซ็นเซอร์
ค่ะ
ฮะ
นะคะเข็มออกมาทางนี้ปุ๊บเวลาเรายิงกับคนไข้เนี่ย เดี๋ยวหมอใส่ให้ดูนิดนึงนะคะ มันต้องอยู่กับเครื่องเลยนะคะโอเคหมอพูดไปก่อน
ค่ะ
คือเวลาเรายิงไปเนี่ยเข็มจะออกมา10คู่5 คู่
อืม
อืม
10 เล่ม 5 คู่ในต่อครั้งที่หมอยิงนะคะเพราะฉะนั้น
ในต่อครั้งหนึ่งค่ะ
จะลงไปเป๊ะแล้วก็มีตัวฉนวนซึ่งกันเบิร์นข้างนอกเพราะฉะนั้นจะปลอดภัยมากนะคะ
อืม ค่ะ
แล้วเวลาเรายิงเข้าไปเนี่ยแต่ละช็อตที่ยิงเนี่ยก็จะลงไปในชั้นหนังแท้อย่างที่หมอบอกนะคะก่อนทำเราจะฉีดยาชา
ค่ะ
คุณม้าเราจะฉีดยาชานิดหน่อยนะคะเพื่อไม่ให้คนไข้รู้สึกสบายตอนทำนะคะประมาณอย่างนั้นแล้วก็หลังทำคุณม้าจะรู้สึกอย่างไร
ค่ะ
ก็แทบไม่เห็นรอยเข็มอะไร
อือฮ
อืมเพราะมัน
แทบไม่
ึ
เล็กมาก
เพราะมันเล็กมากแทบไม่เห็นเหมือน
ค่ะ
อาจจะมีปุ่มนิดหน่อยจากยาชาซึ่งวันรุ่งขึ้นก็สามารถที่จะแต่งหน้าได้
อะฮะ
นะคะค่ะ
อย่างนี้เรายิงทั้งหน้าเลยเหรอคะหมอคะ
ส่วนใหญ่เนี่ยเรายิงทั้งหน้านะคะเดี๋ยวหมอจะกลับมาตรงนี้ เราจะยิงขอโทษนะคะรบกวนคุณม้า
ฮะ
เราก็จะยิง แนวแก้ม
ค่ะ
อืม
ที่หย่อนแล้วเครื่องนี้ที่ดีมากๆที่หมอชอบคืออะไรรู้ไหมคุณม้าปกติตรงนี้เรายังมีเครื่องอื่นที่แก้ได้ไอ้
อะฮะ
ฮะ
ค่ะ
ตรง
ฮะฮะร่องแก้มนะ
เนโซร่องแก้มเนี่ยแต่ไอ้เจ้าร่องตรงนี้ ยากนะ
อืม
อ
คุณม้าตรงนี้
อืม
ื
ยากเราอาจจะ
ม
อืม
ใช้โบท็อกช่วยดึงแต่หมอยังไม่ค่อยเห็นเครื่องไหนที่ช่วยได้แต่ไอ้เจ้านี่ช่วยได้เพราะฉะนั้น
ค่ะ
เราก็จะยิงแนวแก้มให้มันลิฟต์ขึ้น
อืม
อะ
นะคะ
อืม
ฮะ
ยิงใต้คางไปถึงหลังหู ตรงนี้เพื่อเก็บตรงนี้ให้ตึง
อืม อืม
ยิงยกคิ้วได้
อ
ค่ะ
นะคะ
ืม
ยิงหน้าผากยกคิ้วได
เอ้อ
เพราะฉะนั้นยิงได้หมดยิงตรงนี้ก็ลดเรื่องตีนกา
ค่ะ อือฮ
ฮะฮะ
ค่ะ
ึ
อื
อืมเราใช้เวลานานไหมคะในการทำแต่ละครั้งอะค่ะคุณหมอคะ
ม
ประมาณครึ่งชั่วโมง
เท่านั้นเอง
เท่านั้นเองนี่คือในเวลาในการทำนะคะ
ฮะ
แต่ว่าหมออาจจะใช้เวลาฉีดยาชาสัก
อ๋ออันนั้นก็บวกไปหน่อยหนึ่ง
15 นาที
ให้มันชาหน่อย
นะคะ
อืมค่ะ
ทีนี้ ทำมากน้อยนานแค่ไหนขึ้นกับปัญหาคนไข้ด้วยถ้าปัญหาเยอะ
ค่ะถ้าปัญหาเยอะ ก็นานหน่อย
ก็ต้องนานหน่อยใช่นะคะปัญหา
<laughs> ค่ะ
ยิงกันไป
เยอะยิง
ยิงกันไป
อือฮึ
กันไปใช่ยิงกันไปค่ะนะคะวันรุ่งขึ้นแต่งหน้าได้
<laughs> ค่ะ
อ
อ
นี่คือข้อดีของ
ืม
ืม
เทคโนโลยีนี้ค่ะ
ค่ะแล้วอย่างงี้เวลาที่ทำเสร็จแล้วเนี่ยเราจะต้องมีการดูแลอะไรเป็นพิเศษไหมคะคุณหมอคะ
อืมอืม
จริงๆไม่ต้องเลยคุณม้า วันรุ่งขึ้นเนี่ยแต่งหน้าไปทำงานคนไข้
ค่ะ
ได้เลย
ของหมอได้เลยคนไข้ของหมอบอกว่าไปเนี่ยลูกน้องไม่ได้ทักอะไร
อือฮึ
ลูกน้องถามว่าเหมือนกับอ้วนขึ้นหรือเปล่าทำไมวันนี้หน้านิดนึงเท่านั้นเองแต่ไม่มีแผลไม่มีอะไร
อืม อืมอืม
ค่ะ
ทั้งสิ้นไม่มีรอยแดงไม่มีรอยช้ำ
คือเป็นปกติ
อืม
เป็นปกติค่ะเป็นปกติ
อือฮึ
พอหลังจากที่เรายิงกันไปแล้วอย่างเงี้ยนะคะ ประมาณสักเท่าไหร่มันถึงจะมีการเห็นผลของการลิฟต์
ซ่อมแซมใช่ไหมคะ
ฮะ
ปกติจากการที่หมอตามคนไข้เนี่ย 2 สัปดาห์ที่คนไข้กลับมา
ค่ะ
สิ่งแรกที่เห็นเลยคือ หน้าดู bright ขึ้นเต่งตึงขึ้น
อืม
ใสขึ้น
อืม
สดชื่น
สดชื่นขึ้น ซึ่งจริงๆเรายังไม่ได้คาดเดาตรงนั้นด้วยซ้ำเพราะว่ามันไปกระตุ้นการสร้าง hyaluronic acid
ค่ะ
คือฟิลเลอร์เนี่ยค่ะเพราะฉะนั้น
อืม อืม
ในเมืองนอกจะเรียกว่าเครื่องนี้ช่วยให้มี natural filler ช่วยตาม
อ๋
อืม
ฟิลเลอร์เรา
อ
อืม
เติมฟิลเลอร์ตามธรรมชาติ เพราะฉะนั้น
ค่ะ
ผิวก็จะเปล่งปลั่ง
นี่คือรูปก่อนแล้วก็หลัง
อืมเหมือนอย่างในรูปนี้
ซึ่งจะเห็นว่า ปริมาตรผิวคนไข้คุณมันจะเห็นว่ามันฟีบ มันหย่อนมันห้อย
โอ้มัน ใช
อ๋อใช่
นะคะเพราะฉะนั้น
่
ค่ะ
จากรูปนี้หมอเรียนเลยว่าอายุไม่ได้เป็นปัจจัยเลย
อ
ในการที่จะมารับการ
ืม
ฮะฮะ
รักษานะคะ แล้วก็บางทีก็ไม่จำเป็นต้องผ่าตัด
ค่ะ
ขึ้นกับปัญหาของคนไข้นะคะ
ค่ะ
อย่างเงี้ยคุณแม่จะเห็นว่าเห็นไหมคะมันดูโทรมมันดูทิ้งลงไปหมดทุกสิ่งอย่าง
อืมอืม
แต่พอหลังทำหน้ามันดู bright ผิวริ้วรอยตื้นๆ
อ่า
มันดูตื้นขึ้น ถูกไหมคะน่ะ
อืม
อ๋อ
อย่างเงี้ยเพราะ มันไปสร้าง elastic fiber ให้มาก คอลลาเจนก็เยอะขึ้น
ค่ะ
เส้นใยก็ตึงขึ้น hyaluronic อ่ะมันก็เลยเต่งตึงขึ้นนะคะค่ะ
เออมันก็เลยเต่งตึงขึ้นอื ม
นี่คือข้อ
จะเห็นช่วงมุมปากที่แบบตกอะนะฮะก็จะดูแบบว่า
มุมปากตก ค่ะตรงนี้ที่เราเรียกว่า marionette line นะคุณม้า
ฮะฮะฮะ
เครื่องอื่นหมอยังไม่เห็นว่าแก้ได้นะคะ
อืม
ค่ะ
ยกเว้นเครื่องนี้ค่ะ
เออตัว Prime Lift เนี่ยนะคะช่วยได้
ค่ะ
นี่ร่องแก้มก็ดู
โอ้
ดูดีนะคะ
ตื้นตื้นขึ้นกว่า
ใช
ดูหน้าตึง่ขึ้นดู
เดิม
ค่ะดูยกกระชับ
jawline แนวคาง
เออเห็นกรามชัดขึ้น
ชัดเลย
รอยย่นที่ปากอย่างเงี้ยค่ะค่ะค่ะ
อืม ค่ะ
อันนี้ก็เหมือนกันนะ
นะคะค่ะค่ะคางเคิง
แล้วต้องทำจะประมาณกี่ครั้งอะคะคุณหมอ
ทำครั้งเดียวค่ะ
หรือ ครั้งเดียวเนี่ยนะ
ครั้งเดียวก็คือปัจจุบันเทคโนโลยีในปัจจุบันที่มันลงลึกๆอะค่ะคุณม้าเหมือนสมัยก่อน
ฮะ
Thermage เขาก็
ค่ะ
อืมอืม
เคลมว่าเป็นปี 2 ปี 3 ปีขึ้นกับอายุที่มาเริ่มขึ้นกับ
ฮะ
อือฮ
ปัญหาเพราะฉะนั้นเนี่ยปีขึ้น
ึ
อยู่ได้นานไม่ต้องมา
อืมอยู่ได้นาน
ค่ะ
นั่งทำบ่อย
อืม
อะฮะ
ค่ะคือหัตถการอะไรที่ลึกๆ
คน
พวกนี้จะอยู่ได้
ทำได้หมด
ค่ะ
นาน
คนที่
เป็นปี
ค่ะ
ทำโบท็อกกับฟิลเลอร์ไปแล้ว
2 สัปดาห์คุณม้า
ไป ต้องหลังจากนั้น2สัปดาห์ถึงจะไป
ค่ะ ใช่ถึงจะทำได้
ทำได้ ก็คือทำได้เหมือนกันแต่ต้องทิ้งไว้ก่อน
ถือทำได้เหมือนกัน สามารถที่จะทำร่วมกับ
อืม
หัตถการอื่นๆได้หมด
ค่ะ
ได้หมดนะคะไม่ว่าจะเป็นตัว
อืม อืม
Ulthera เอง Deep Sea Ultra Lift ซึ่งลงไปเย็บผิวใต้ข้างใต
ฮะ
้นะคะ
อือฮึ
หรือแม้แต่การทำฟิลเลอร์หรือโบท็อกซ์เอง
ค่ะ
สามารถที่จะใช้ควบคู่กันได้หมด
อ๋อ
นะ
ไม่มีปัญหาทำได้นะ
ค่ะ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 
อืม
คะอ๋อไม่
ค่ะ
ค่ะอ่ะ
ต้องกังวลเลย
น่าสนใจมากๆ หลายๆคนคงอยากที่จะมีคำถามอะนะคะประเดี๋ยวเราจะเปิดโอกาสให้ในช่วงหน้าค่ะคุณผู้ชมคะให้โทรกันเข้ามาหรือว่า SMS กันเข้ามาถามได้เลยทันที ถ้า SMS นี่นะคะอย่าลืมพิมพ์ H บวกด้วยนะคะ คุณอาจจะเป็นผู้ที่โชคดีได้รางวัลในวันนี้ไปด้วยนะคะอ่ะพักกันก่อนค่ะ